สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกท่านกลับมาพบกับเพจกวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง ฝากคุณแม่กด subscribe ในช่อง YouTube และกดติดตามในเพจ Facebook ชื่อเดียวกันค่ะ กวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะคะ ที่คุณแม่หลายๆท่านมักเกิดคำถามที่ว่าเมื่อรู้สึกว่าลูกเริ่มมีการตอดก็คือการโก่งตัวของทารกในครรภ์ในช่วงอายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สัปดาห์ทำไมทารกในครรภ์ถึงดิ้นต่ำ บางท่านอาจจะดิ้นอยู่ตรงบริเวณท้องน้อย แบบนี้เป็นอาการผิดปกติหรือไม่ คำตอบคือไม่ผิดปกตินะคะลักษณะการดิ้นของทารกในครรภ์ดังกล่าวก็คือขึ้นอยู่กับระดับของยอดมดลูกของคุณแม่นั่นเองค่ะ ในช่วงอายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบ สัปดาห์นะคะ ระดับยอดมดลูกของคุณแม่จะอยู่ตรงบริเวณระดับสะดือค่ะ อายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบสี่ สัปดาห์ก็จะอยู่สูงกว่าระดับสะดือเพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อทารกมีการเคลื่อนตัวในท้องนะคะ ทารกมีขนาดลำตัวที่เล็ก เพราะฉะนั้นจะสามารถเคลื่อนตัวได้ทั่วทั้งท้องนะคะบางเวลาอาจจะรู้สึกว่าลูกดิ้นต่ำหรือหรือดิ้นตรงบริเวณท้องน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็อาจจะรู้สึกว่าดิ้นอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆสะดือ ซึ่งทารกสามารถเปลี่ยนท่าไปได้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทารกมีขนาดลำตัวที่เล็ก และระดับยอดมดลูกของคุณแม่ก็อยู่เพียงแค่ระดับสะดือในช่วงอายุครรภ์ดังกล่าว จึงไม่ใช่สิ่งที่ผิดปกติของการเคลื่อนตัวของทารกในครรภ์นะคะ เป็นสิ่งที่สามารถพบได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะว่าการที่ทารกดิ้นต่ำจะเป็นข้อบ่งชี้ว่าอยู่ในช่วงที่ใกล้คลอดหรือเปล่า หรือมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับทารกในครรภ์หรือไม่ เพราะอันนั้นไม่ใช่ข้อที่จะบอกว่าทารกมีปัญหาเกี่ยวกับการดิ้นนะคะ เพราะเมื่อคุณแม่สังเกตไปสักระยะหนึ่ง ทารกจะมีการเปลี่ยนท่าได้ตลอด บางทีอาจจะดิ้นอยู่ทางด้านซ้ายของคุณแม่บ้าง ต่อมาก็ดิ้นมาทางด้านขวา หรืออย่างที่บอกค่ะ มีการดิ้นอยู่ตรงบริเวณท้องน้อย หรืออยู่ใกล้ระดับสะดือ เพราะฉะนั้นน้องสามารถเปลี่ยนท่าได้ตลอดเวลานั่นเองค่ะ คุณแม่คงจะตอบข้อข้องใจกันได้แล้วนะคะว่าการดิ้นในช่วงอายุครรภ์ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สัปดาห์ ที่อยู่ตรงบริเวณท้องน้อย หรือที่เรียกว่าดิ้นต่ำของคุณแม่หลายๆท่าน ไม่ใช่สิ่งผิดปกตินะคะ ถ้าหากว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณแม่ ฝากคุณแม่แชร์ข้อมูลนี้ให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ